อันนี้ทดลองเปิดดู
โอเคดับ
อันนี้ดับอยู่ลองเปิด Air Switch ดู
เปิด air switch ด้วยพี่ air switch air air switch
อ่าสวิตช์ลมนั่นน่ะ โอเคอ่ากดแล้วอ่ากดแล้วนี่มันก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอนี้ หน้าจอแรก อ่าก็คือตอนนี้ก็คือมันวัดมันจะเช็คเซนเซอร์ในนี้มันจะมีเซนเซอร์อยู่อันที่หนึ่งอันที่สอง มันมีเซนเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่
อ๋อ
อ่ามันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าตอนนี้อุณหภูมิของน้ำในปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่อยู่
ใช่
อ่าตอนนี้คือน้ำในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสามสิบสามโอเคตอนนี้เรากำลัง test นะครับว่าอ่า Heater ที่เราติดลงไปตอนนี้เนี่ยมีรั่วไหม อ่าเนื่องจากอ่า connect connector ของตัวเนี้ยอ่ามันเป็นไซส์นิ้วครึ่งก็จริงแต่ว่ามันเป็นไซส์ของเมืองนอก พอมาใส่กับท่อ พี วี ซี พวกท่อน้ำไทยท่อตาช้างอ่ะ ท่อเรามันจะเล็กกว่ามันก็เลยต้องพอกเสริม เข้าไป โอเคอันนี้คือเราใส่ลูกศรเป็นชี้ทิศทางการเดินของน้ำนะครับ อ่าอันนี้จากปั๊ม แล้วก็มาเข้าที่ Heater จาก Heater ก็คือกลับคืนไปที่
โอเคลูกยางอยู่นู่น
อ่าสปา
ไม่ใส่ไงกับมันเจอ
อ่ะ
ไม่เกี่ยวที่ไหน
เอาไปทาแล้วทำไมไม่เก็บไว้ที่เดิมอ่ะเออทาแล้วล้างอยู่
ตอนนี้คือ Heater เนี่ยยังจะยังไม่ทำงาน เราเปิดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอ่าเปิดปั๊มให้ทำงานก่อนหลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งนาทีเนี่ยก็คือถึงจะเปิดสวิตช์ของตัว Heater อ่าพอ Heater เริ่มเปิดเนี่ย อ่าเมื่อกี้พอดีมันผ่านไปแล้วก็คือ Heater เปิดเนี่ย Heater จะยังไม่ยังยังไม่ทำงาน มันจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งถึงสองนาที แล้วมันถึงจะเริ่มทำงานแต่ว่าสังเกตตรงเนี้ยมันจะกระพริบกระพริบกระพริบอยู่
จะสังเกตได้
แล้วก็ไฟ อ่า
สีแดง
สีแดงเนี่ยจะยังไม่ขึ้นแล้วตรงนี้มันจะกระพริบมันจะกระพริบอยู่อย่างนั้นน่ะอยู่ประมาณสักสองนาที
อาการนี้คือ ยังไม่ทำงาน
อ่าก็เรียกเป็นขั้นตอนในการเตรียมเตรียมที่จะทำงาน
อ่า standby
อ่ะอันนี้คือในใน step แรกของมันก็คือเตรียมที่จะทำงาน มัน on ไฟมาละ มันกำลังเช็คสถานะทุกอย่างอยู่แล้วอ่า
เมื่อพร้อม
มีเมื่อพร้อมอ่ามันก็จะสั่งพอสองนาทีปุ๊บมันก็จะเริ่มให้ run ทำงานพอ run ทำงานมันก็จะโชว์อุณหภูมิปัจจุบันในน้ำปัจจุบันตอนนี้ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้คือในน้ำปัจจุบันจะอยู่ประมาณสักสามสิบห้าองศาเซลเซียสแต่เมื่อกี้เราคือเราเซตไว้ที่สี่สิบองศา
ใช่
อ่ะพอไม่ถึงสี่สิบองศาปุ๊บมันก็ อาจจะเริ่มหยุดจะจะหยุดการทำงานแต่ช่วง พอมันเริ่มเริ่มเข้ามาทำงานเนี่ยมันจะเขาเรียกเป็นช่วง heat อ่าช่วง pre pre heat pre heat ก็คือเตรียมที่จะทำความร้อนก็คือช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ที่จะเริ่มเตรียมทำเข้าความร้อนแล้วอ่ามันอาจจะกินเวลานิดนึงในการเริ่มทำงาน
อาจจะสิบถึงยี่สิบนาที
อ่าและช่วงนี้ก็คือเป็นการรอ
รอ
รออย่างเดียว
รออย่างเดียว
รออย่างเดียวจนกว่ามันจะถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้อ่าตอนนี้ถ้าเราอยากจะตั้งอุณหภูมิอ่าลองกดตั้งอุณหภูมิ โอเคตอนนี้คือเราตั้งไว้สี่สิบองศาอ่าโอเคเราต้องการตั้งเป็นสี่สิบเอ็ด
เลยอ่า
อ่าโอเคแล้วตั้งสี่สิบเอ็ดโอเคได้ละ แล้วเราก็ปล่อยไว้เฉยเดี๋ยวมันกระพริบอ่ะมันกลับมาที่เดิมเลยเดี๋ยวมันจะวิ่งไปหาสี่สิบเอ็ด
อ่า อ่า
แต่ถ้าเราต้องการให้อุณหภูมิเนี่ยมันอยู่แค่สามสิบหกองศาอ่ะลดมา
อ่า กดลบอ่ากดลง
ลดมาเลย
กดลงไปเรื่อยๆอ่า
ลดมาเลยลดมาเลยสามสิบหก อ่ะ มันกระพริบไปเรื่อยๆ
สามรอบแล้วมันจะอ่า
อ่ะกระพริบอยู่สามทีแล้วเดี๋ยวมันก็จะ อ่าตอนนี้มันอยู่สามสิบห้าแล้วนะ
กลับมาอุณหภูมิปกติ
สามสิบห้าเนี่ยจริงๆก็คือเดี๋ยวเรารอที่พอสามสิบหกแล้วไอเนี่ยมันจะ
ตัด ไฟมันจะดับ
ฮีเตอร์
จะหยุดทำงาน
อ่า
อ่า Heater มันจะหยุดการทำงานอ่าแล้วก็ตัว ตัวนี้มันก็จะอยู่อุณหภูมิก็จะค้างอยู่ที่สามสิบหกแค่นั้นเองจะไม่ขยับไปไหนละ
แต่เมื่อ แต่เมื่ออุณหภูมิต่ำลง drop ลง
อ่าแต่ถ้าอุณหภูมิมัน อ่า drop ไปเรื่อยๆมันประมาณสักห่างกันสักประมาณสักส่วนใหญ่มันจะ diff กันสององศา
อ่าหนึ่งถึงสององศา
ก็คือหนึ่งถึงสององศาประมาณเราตั้งสามสิบหกเนี่ยพออุณหภูมิมันถึงสามสิบสี่
สี่ อ่า
อ่ามันก็ถึงจะกลับมาสตาร์ทมันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็พอไปถึงไปชนสามสิบหกมันก็เบรกอีก
ครับ
แล้วมันก็หยุดอีก
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิมันก็ต้อง
ลดลงมาอีก
ลด พอมันไม่ Heater ไม่ทำงาน
อ่า
พอสักพักหนึ่งไปเรื่อยๆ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 มันก็อ่ากลับมาทำงานอีกมันจะขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย
ทำงานไม่ได้ ขึ้นสามหกคืนพอถึงสามหกก็จะ drop ลง
ใช่ใช่
อ๋อ
อ่าแต่ตอนนี้เรา อันนี้เดี๋ยวขอเบรกไว้ก่อนเพราะว่า อีกนานกว่าจะ
ใช่ครบ
เพราะว่าแต่ละองศาที่จะขึ้นเนี่ยมันกินเวลาหลายนาทีเพราะบ่อมันมีบ่อมันมีขนาดอยู่
โอเค อ่าโอเคครับ
อ่า โอเคเบรกไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาตัดต่อคลิปแล้วกัน โอเคอันนี้คือเป็นของโฮส อ่าโอเคตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย อ่า เอส พี สิบเอ็ด ก็คือตัวนี้ สิบเอ็ด เค ดับเบิลยู โอ้สิบห้าประมาณสิบห้าแรงม้ากินกระแสอยู่ประมาณห้าสิบสองแอมป์อ่ากินกระแสอยู่ห้าสิบสองแอมป์เลยนะสองร้อยยี่สิบโวลต์ โอเค ตอนนี้อ่า
อ่ะจุดหนึ่ง
บังแสงเลย
เช็ค แอมป์ เช็คแอมป์ตอนนี้ก็คือสามสิบเก้าแอมป์
เช็คอุณหภูมิ
อ่า
อยู่ที่สามสิบหก
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สามสิบหกนะแต่ว่าโอเค เราวัดแอมป์แล้วเนี่ยแอมป์เราจะได้อยู่ที่สามสิบเก้าแอมป์
ตั้งไว้ที่สามสิบหก
ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้เราเซตไว้ที่สามสิบหกพออุณหภูมิมาถึงสามสิบเจ็ดปั๊บเนี่ย อ่าไอตัว heating เนี่ยมันจะหยุดการทำงานก็คือ Heater เนี่ยหยุดเบรกการทำงานเพราะเมื่อกี้เราเซตเอาไว้ที่สามสิบอ่าหก
อ่าครับ
เราเซตสามสิบหกอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็
รอให้ลง
ถ้าเราลงอีกนะ
อืมนี่นะ
คือเราเราคงไม่รอแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งต่อเพราะจริงเราต้องการอุณหภูมิสี่สิบองศาเพราะว่าถ้ารอเดี๋ยว
อ่าครับ เดี๋ยวมันจะนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนาน
อ่าครับ
แล้วก็เราไม่มีเวลามารอเยอะแยะโอเคก็อ่าเซตเพิ่มเข้าไปแล้วกัน
โอเคครับ สี่สิบโอเค
อ่าสี่สิบหนึ่ง อ่าโอเคอ่าแล้วก็กลับมาที่อุณหภูมิของน้ำปัจจุบันตอนนี้ก็คืออยู่ที่สามสิบเจ็ดอ่าก็ถือว่าตัวนี้ทำงานเร็วนะ
สามสิบเจ็ด ครับเร็วๆตอนนี้เร็วแล้วแต่เมื่อวาน่ช้า
เร็วนะ ไม
เมื่อวานช้าเพราะว่าอันนี้หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เริ่มครั้งแรกหรือเปล่า
ที่สี่สิบองศานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในครับว่า
น้ำ
อ่าเท่าไหร่ ก็ตอนนี้เป็นสี่สิบเดี๋ยวพอมันสี่สิบเอ็ดปุ๊บมันจะหยุด
อ่าโอเค อันนี้อันนี้น้ำรั่วครับอ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะอ๋อมันต้องซึมอยู่แล้วเวลา
อ๋อเต็ม
เพราะเวลาเราตีฟองอะไรมันก็ล้นหมดแหละ
อ๋อครับจะเริ่มทำงานจากประมาณสองนาทีจนถึงอ่าสิบนาทียี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีถึงจะได้อุณหภูมิที่ตั้งไว้นะครับอ่าโดยประมาณแล้วแต่ขนาดน้ำนะครับ
ได้ โอเค
อ่าพอพอใช้งานเสร็จปุ๊บอ่าโอเคใช้งานเสร็จปุ๊บเราก็ตกสวิตช์ลงเลย
พอเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็กดทิ้งกด
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดครับที่ผมตั้งให้ได้แล้วครับมันจะมันจะลดลงนิดนึงหนึ่งถึงอ่าสององศาแล้ว
ไม่ต้องกดเลย ใช่เขาบอกว่า
ถ้ารู้ผมจะไว้ตรงนี้
ใช่
ง่าย สะดวก ตอนแรกเห็นมันโล่งๆนะครับ
ไม่โล่ง